ช่วงรู้ทันป้องกันได้
ในช่วงของรู้ทันป้องกันได้นะคะมาดูถึงเรื่องราวการลงพื้นที่ของท่านรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะที่ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะลงไปให้กำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดค่ะซึ่งทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมทั้งคณะนะคะลงพื้นที่ที่ตำบลบ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะพร้อมทั้งเร่งการให้ความช่วยเหลือจากนั้นค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็เดินทางไปพบปะแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนประชาชนที่โรงเรียนบ้านมูโนะเพื่อรับมอบเช็คเงินสดจากธนาคารออมสินจำนวนสองล้านบาทนะคะรวมไปถึงถุงยางชีพอ่าถุงยางชีพด้วยจำนวนสามร้อยถุงและธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะก่อนที่จะได้ส่งมอบให้กับทางจังหวัดนราธิวาสเพื่อนำไปดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยและเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ทุกคนนะคะสามารถผ่าวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้รวมทั้งยังขอให้ทุกส่วนราชการในพื้นที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงทหารนะคะได้ระดมได้ระดมความช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่โดยเฉพาะการก่อสร้างและปรับปรุงบ้านพักที่เสียหายรวมทั้งพวกระบบสาธารณูปโภคต่างๆในพื้นที่เนี่ยให้สามารถใช้การได้อย่างเร็วที่สุดนะคะ สำหรับในเรื่องของการฟื้นฟูที่พักอาศัยแล้วก็การพัฒนาอาชีพค่ะมีการกำชับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมระดมธนาคารสถาบันการเงินของรัฐและบรรษัทประกันภัยประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยนะคะได้ให้เข้ามาช่วยเหลือด้านเงินลงทุนโดยปราศจากดอกเบี้ยโดยให้ทางสอบตเนี่ยประสานนะคะ จัดหามาตรการด้านการเงินการคลังนะคะประสานกับทางคลังนะคะกระทรวงการคลังเป็นกรณีพิเศษโดยช่วยเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนทั้งเรื่องของการพักชำระหนี้จากความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นโดยมีการเตรียมเพื่อที่จะนำเสนอครม.นะคะพร้อมย้ำเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกนั่นเองค่ะนะก็เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ไปที่ตำบลมูโนะนะคะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่จะไปให้กำลังใจนะคะไปเยี่ยมเยียนผู้ประสบภัยด้วยไปให้กำลังใจด้วยแล้วก็ไปให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเพราะตั้งแต่เกิดเหตุมานะคะเจ้าหน้าที่ก็นะทำงานกันอย่างหนักกันเลยทีเดียวนะคะ